สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลทั่วยุโรปเมื่อค่ำคืนวันพุธที่ผ่านมากันหน่อยดีกว่า ไปที่ศึกยูโรปาลีกรอบลีกสเตจนัดที่ หนึ่ง มี เก้า คู่ เอแซดักมาก็เฉือนเอาชนะเอลฟ์บอร์กไป สามสอง โบโดกลิมเอาชนะปอร์โต้ไป สามสอง อันเดอร์เลชก็เปิดบ้านเอาชนะเฟเรนเวลอสไป สองหนึ่ง เดนาโมเคียฟแพ้ลาซิโอไป ศูนย์สาม มิทิแลนเสมอกับฮอฟเฟนไฮม์ไป หนึ่งหนึ่ง กาลาตาสลายเอาชนะเปาไป สามหนึ่ง ลูดูโกเรตแพ้สลาเวียปาร์คไป ศูนย์สอง แมนยูก็เสมอกับทเวนเต้ไป หนึ่งหนึ่ง ส่วนนี้เสมอกับเรอัลโซเซดัดไป หนึ่งหนึ่ง มาดูตารางคะแนนกันหน่อยดีกว่านะฮะ ก็ตอนนี้อันดับ หนึ่งถึงหก ครับ มี สาม คะแนนเหมือนกัน ลาซิโอ กาลาตาสลาย สลาเวียปาร์ค เอแซดักมา โบโดกลิม แล้วก็อันเดอร์เลชครับ แต่ว่าลาซิโอนำไปจากฝูงด้วยประตูได้เสียที่ดีที่สุด ทิ้งท้ายกันด้วยโปรแกรมในค่ำคืนวันนี้มี เก้า คู่ เฟเนบาเช่ก็จะเปิดบ้านกับยูเนียนเซนกิลัวส มาโม เอฟ เอฟ เจอกับแรนเจอร์ อาแจกเปิดบ้านเจอเบซิกตัส แฟรงก์เฟิร์ตพบวิกตอเรียพีเซน สเตโอบูคาเรสต์เจอกับ อาร์ เอฟ เอส ลียงเปิดบ้านเจอโอลิมเปียกอส โรม่าพบแอตเลติกบิลบาว บราก้าเจอกับมาคาบี้เทลอาวีฟ แล้วก็สเปอร์เปิดบ้านเจอกาลาบัก